โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะทุกคนครับเดี๋ยวจับเวลาก่อนนะคือเดี๋ยว part นี้นะครับผมเรา ผมเทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วผมไปชาร์จแบตกล้องมานะครับทุกผู้ชมชาร์จประมาณ10 นาทีเลยนะ ได้มา 9% ครับผม <laughs> เดี๋ยวมันดับครับผม เดี๋ยวดับเดี๋ยวซวยเอานะครับท่านผู้ชมคือตอนนี้เวลา 4:00 นะครับท่านผู้ชมคือผมจะ ให้ท่านผู้ชมมาดูแบบ เวลามันสว่างนะครับอันนี้คืออะไรวะอุ้ย โอ้โหอันนี้ไปเอาที่ โรงงานเลยนี่ว่า โอเคเดี๋ยวค่อยไปเอา นะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับท่านผู้ชม อ้าวคือเราจะต้องเอาของ ที่เขากำหนดให้เนี่ยมานะครับ มาใส่ มาวางเนี่ยวางบนเนี่ยโอ้เหยียบปูนเหยียบปูนปูนเพิ่งลาดไปเมื่อกี้ <laughs> ปูนเพิ่งเทไปนะครับผมปูนเพิ่งเทไปเองปูนเพิ่งเทไปเอง อันดับแรกคือ เยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม้อันเล็กๆกล่องไม้อันเล็กๆใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สีแดงๆนี่ สีแดงๆไปฝั่งนู้นนะครับ อันสีแดงๆไปฝั่งนู้นนะครับโอ้ดูพระอาทิตย์ป่ะ พระอาทิตย์พี่แป๊บพี่แป๊บพี่แป๊บอยู่นะใช่ไหม อันนี้ไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ชูแวบเดี๋ยวโหลดของโหลดของนะครับ part นี้โหลดของ part นี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าไม่น่าเสร็จหรอกมั้ง จวดจวดจวดท่านผู้ชมโอ้แดดแล้วเห็นไหม แดดโคตรสวยอะดูดิ สวยเวอร์เลยอะแดดเวลา 5:00 นะครับ จากนั้น พวกไม้พวกอะไรนี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลย โอ้ถึงด้วยเว้ย ถ้ามันถึงก็วางไปเลยครับผมเราอย่าไปกลัวครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้นั่งแบบพื้นที่แบบชิลๆแล้วนะครับ ขุดได้ปะเนี่ย อุ้ย ขุดได้ขนาดไหนวะ ขุดได้ผมจะล่อสระสักหนึ่งลูกสักหน่อย รู้แล้วขุดได้สักขนาดไหนวะ ขุดได้ลึกๆดิมึงล่อสระสักลูกนึงให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยดีกว่าบ้างเนี่ย ขุดได้ลึกขนาดไหนวะท่านผู้ชม นะ ไหนดูดิ อันนี้ผมขุดแบบมั่วๆนะ เฮ้ยพอแบบขุดสระได้ปะเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูดิได้ปะเฮ้ยน้ำออกด้วย เฮ้ยน้ำเป็นน้ำขุดสระเล็กที่หายเลยว่ะ เอาเรื่องซาด เนี่ยตรงนี้น่าขุดสระนะครับผมเป็นพื้นที่โล่งๆ <laughs> ขุดสระ เอาไว้เอาไว้อยากดูขุดสระไหมโคกหนองนาแม่งพื้นที่โล่งโคตรดีเลยอะ โคกหนองนุงหนองนาอะไรเงี้ยเอาไหมดูไหม หรือว่าจะเอาหน้างานใหม่ หรือว่าเบื่อหน้างานนี้แล้วนะครับผม นะถมก่อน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  น่าขุดดีว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ มีอะไรอีกวะ อันนี้ใช่ปะ เอาไม่ใช่นี่ว่ะทุกคน ไม่ใช่ว่ะ ทำไมเราไม่มีวะ มันต้องไปที่โรงไม้ใช่ปะเนี่ย ต้องไปที่โรงไม้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาไอ้นี้ขึ้นก่อนเอานี้ใส่ก่อน ต้องไปที่โรงไม้ใช่หรือเปล่าเนี่ย ดูละไอ้นั่นยังใหญ่เลยอะ เราลองใช้ลิปแฮร์ในการขุดดูดิท่านผู้ชมเดี๋ยวนะมันเหลืออันนึงนะครับที่ ยังซื้อไม่ได้มันอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชม คือผมก็ซื้อมาหมดแล้วไม่ใช่อ๋อนี่ไง อ๋อ ส่งที่หน้างานนะครับผม หมดค่าส่งทั้งหมด700นะครับผม เรามองไม่เห็นครับ อยากขุดสระว่ะโคกหนองนาเอาไหม โคกหนองนาไหมท่านผู้ชม พาคุณดูขุดโคกหนองนาดีกว่าวะผมอยากเอาไอ้ตัวนี้ให้มันออกว่ะ เดี๋ยวพาคุณดูขุดโคกหนองนาพัดหน้า โคกหนองนาโมเดลครับผม เดี๋ยวไปหารูปก่อนว่ารูปอะไรดี นะครับ ไปหารูปสักหน่อยก่อนเว้ยว่ารูปอะไรดีวะ ท่านผู้ชม อันนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้แก้มัด ไม่รู้ว่าน่าจะวางเป็นอะไร อันนี้น่าจะเป็นกระเบื้องอ๋อเป็นอิฐครับผม เป็นห้องน้ำหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อเป็นอิฐครับผม <laughs> ทำดีจังวะ ก่ออิฐไว้ให้ก่อเร็วชิบหายเลยวะเนี่ย มันดีไว้เพราะคนนั้นมันดีไว้ ว้าตรงนี้ก็วาง วางของนะครับวางสิ่งวางของโอ้โห ดีจังวะท่านผู้ชม ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้มันดีเว้ยเนาะ ดีดีดี เดี๋ยว part หน้าผมจะพาขุดโคกหนองนาครับทุกคนครับมา เดี๋ยว part นี้ก็ เอารถเขาบอกให้เอารถออก วางเสาด้วยเหรอวะเนี่ย เอาแคทมาสร้างบ้านครับท่านผู้ชม <laughs> part นี้สร้างบ้านไว้ก่อนไม่รู้จะขุดได้เปล่าถ้าขุดได้ก็เอาครับขุดไม่ได้ก็ไม่ขุดนะครับสำหรับ part หน้านะ part นี้เดี๋ยวทำไปก่อนนะครับเนี่ยแต่มันตอนนี้มันขุดได้นะตอนเนี้ย เฮ้ยมึงมาอยู่อะไรตรงนี้วะไปนู่นดิ ไปนู่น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  สวบ นี่ part หน้าพาขุดโคกหนองนา รู้คนดูจะเบื่อหน้างานนี้แล้วหรือเปล่า <laughs> โอ้โคกหนองนาไว้แบบเขาเรียกว่า คือผมทำไว้ให้เป็นแบบ คือแบบมันแจกไม่ได้อะท่านผู้ชมไม่เหมือนภาค3นะที่ทำใน Android แล้วแจกได้นะ อาจจะแจกได้แต่ว่าผมไม่รู้ทำไงครับ เอา อันนี้คืออะไรมุกเหรอเอ้าไปล่นทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูข้างบ้านนะขุดได้เปล่าวะ เดี๋ยวมาขุดโคกหนองนา โคกหนองนาริมสระครับผม นี่ โคกหนองนาริมสระอะไรอุ้ยหลังคา นี่แหละที่มาเอาแคทสร้างบ้านครับผม โอ้โห นี่มันบ้าชะมัดเลย นี่มันบ้าชะมัดเลยท่านผู้ชม มีคนดูอยากเห็นนะว่า ทำโคกหนองนาทำ อยากเห็นทำโคกหนองนานะครับ <laughs> เดี๋ยวจัดไปจัดไปจัดไป part หน้า part หน้า โอ้โห เดี๋ยวเราลองไปขุดดูดิคือตรงนี้มันขุดได้นะแต่ว่ามันจะมีสถานที่โล่งๆอยู่ตรงบริเวณนี้อีกนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันขุดได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมมาลองเอาลิฟต์แฮร์จิ้มดูนะท่านผู้ชมนะมา ถ้าตรงนี้มันขุดได้แสดงว่า มันขุดได้หมดเลยครับ เดี๋ยวลองไปมุมๆดูดิจะได้แบบไม่ต้องเสียพื้นที่นะครับ ถ้ามันขุดได้มันก็ไปได้หมดอ่ะ อุ้ย เอาอะยาวอะโค้งหนองนา <laughs> ยาว โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ได้ย้ายงานอีกแน่นอนเลย ไม่ต้องย้ายหรอกนะ เขาจ้างต่อเหรอ จะบอกว่าไงว่าเขาจ้างต่อใช่ไหม โอ้ได้ลึกแค่นี้มันก็พอใจแล้วผมก็พอใจแล้ว ไหนดูดิ โอ้โหน้ำออกด้วย เอาเรื่องไปเดี๋ยวพาลุย part หน้าโคกหนองนาโมเดล นะครับผมเดี๋ยว part นี้สร้างบ้านกันก่อนนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาทำโคกหนองนานะครับท่านผู้ชมครับ part หน้าแล้วกันนะคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชม ถมก่อนถมให้เขาคืนก่อน เดี๋ยวไปหารูปมาก่อนนะว่าเอารูปอะไรดีนะครับผม นี่ มันต้องคนนี้เลยนะครับผม เอ้ยทำไมดินไม่พอดีกันวะ ฮะ ทำไมดินมันไม่พอดีกันเลยเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันก่อน นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา <laughs> ได้ดูกันแน่นอนครับสำหรับ โคกหนองนาเนาะ เดินทะลุไปนี้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย กว้างอยู่นะ งานตัวนี้เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปสร้างเป็นโคกหนองนานะครับผม งานตัวนี้นะสำหรับงานตัวนี้นะ ทำเป็นโคกหนองนาในคลิปหน้านะครับเพราะว่าสระผมเคยขุดไปแล้วนะครับแล้วก็ สระเคยขุดไปแล้วนะครับผม ในเกมนี้แหละเพิ่งได้สระลูกแรกนะครับแล้วก็ โคกหนองนาผมยังไม่เคยนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับในคลิปหน้านะครับเป็นโคกหนองนาไม่ใหญ่แล้วกันนะครับ มาดูว่าจะ โอเคหรือเปล่าในเกมนี้นะแต่ว่าผมเคยทำแล้วแหละในภาค3ซึ่งก็ออกมาค่อนข้างที่จะ มันก็อยู่ในสไตล์เกมมือถือนะครับมันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ก็พอดูได้เป็นรูปเป็นร่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวงานตัวนี้จะพักไว้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้มาทำใหม่กันอีกที เป็นเอาโคกหนองนากันก่อนนะครับผม <laughs> ดูงาน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบริเวณตรงนี้แหละนะครับผม สวัสดีครับไม่รู้จะรูปอะไรนะเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผมดูแบบมาก่อน